สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมอพรทิพย์โพสต์ ตัดพ้อเศร้า พร้อมเผยถึงแผลบนร่างแตงโมนิดา จุดสำคัญ หมอพรทิพย์เผยพบข้อมูลสำคัญบาดแผลบนร่างแตงโมนิดา เป็นลักษณะก้างปลาสม่ำเสมอ จนสามารถฟันธงได้ว่าแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือแน่นอน วันที่ 11 พฤษภาคม คืบหน้าคดีแตงโมนิดา นักแสดงสาวที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ท ล่าสุดแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กพรทิพย์โรจนสุนันท์เผยถึงแผลบนร่างของแตงโมที่ทำให้ตนฟันธงว่าแตงโมไม่ได้ตกทางท้ายเรือแน่นอน โดยระบุว่า มีคนถามมามากว่าติดใจคาใจอะไรอีก สิ่งที่เกิดขึ้นผิดไหม สารพัดคำถามที่จำเจซ้ำซาก ไม่สร้างสรรค์ ทุกครั้งที่ต้องรับโทรศัพท์ต้องตอบคำถามหมอจะเอ่ยเสมอว่าจะตอบในหลักการ แต่สุดท้ายก็ตัดตอนจั่วหัวมั่วบ้าง แต่งเติมเสริมความดุเดือดเพื่อกระตุ้นการหล่อเลี้ยงข่าว กระตุ้นความเกลียดให้เพิ่มพูน หมอทำงานตามหลักธรรมคือทำหน้าที่ให้ดีที่สุด คดีนี้ช่วงแรกติดตามเชิงระบบจนถูกดึงให้มาตรวจสอบครั้งที่2ทำให้ได้เห็นประเด็นสำคัญคือบาดแผลที่สามารถนำไปวิเคราะห์ถึงจุดตกเรือแบบวิทยาศาสตร์ ธงและอคติเป็นอุปสรรคสำคัญที่ไม่มีการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ หลายคนถามว่าทำไมสนใจประเด็นจุดตก การค้นหาความจริงต้องไม่ลำเอียง อะไรที่ไม่ชัดเจนก็ต้องเอาไว้ขอบนอก อะไรที่ชัดเจนก็เอาไว้ขอบใน ธรรมะได้จัดสรรให้หมอได้พบกับข้อมูลทางวิชาการคือแผลก้างปลาที่เป็นแนวสม่ำเสมอที่ด้านหลังขา แสดงให้เห็นว่าร่างน่าจะถูกกระแสน้ำพัดสู่ใบเรือตรงๆ คนที่ทำงานกับเรือทุกคนที่ได้มีโอกาสพบวิศวกรที่ได้คุย สนับสนุนความคิดและบอกจุดตกตรงกันหมด จุดตกที่วิเคราะห์แบบวิทยาศาสตร์ จะน่าเชื่อถือมากกว่าคำพูดคน เมื่อไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงก็คงทำได้แค่เชิงระบบเท่านั้น หมอยังมั่นคงในหลักการที่จะเดินหน้าสร้างระบบนิติวิทยาศาสตร์ ที่อำนวยความยุติธรรมได้จริง เมื่อแสงส่องมาที่ตัวเรานานกว่า 30 ปี จึงไม่ต้องวิ่งหาแสง แต่จะพยายามส่องแสงไปยังจุดดำมืด เพื่อให้เห็นปัญหาที่ซ่อนไว้ ถ้าลิขิตกรรมให้เกิดความเปลี่ยนแปลง คนตัวเล็กก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ หวังว่าคนไทยจะได้มีระบบนิติวิทยาศาสตร์ที่ดีขึ้นแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ